ครับ สวัสดีครับ วันนี้ขอแนะนำตัวกันนะครับ ผมมือใหม่หัดทำช่อง YouTube อาชีพหลักของผมคือขายรถมือสองนะครับ ส่วนอาชีพเสริมงานอดิเรกคือแต่งรถนะครับ เข้าเรื่องกันเลย วันนี้จะมารีวิวในหัวข้อแต่งรถยังไงให้ประหยัดคุ้ม ประหยัดคุ้ม ในที่นี้หมายถึง คุ้มค่าเงินที่จ่ายไปทุกบาทนะครับ กับของแต่งที่เราได้กลับมา <coughs> จะเห็นว่าหลายๆคน แต่งรถใช้เงินเยอะมาก มีอะไรใส่เข้าไปทุกอย่าง ใช้ได้บ้างไม่ได้บ้าง สุดท้ายก็ถอดเปลี่ยนใหม่ไปเรื่อยๆ วนลูปไปอย่างเงี้ยนะครับ ไม่จบไม่สิ้นสักทีเสียเงินซ้ำซ้อน แต่ถ้าใครเงินเยอะก็ไม่เป็นไรนะครับ มาถึงนายแบบของเราวันนี้ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เป็นรถผมเอง Toyota Revo 2.8 4 ประตู ออโต้ 4 Wheel นะครับ ทำอะไรไปบ้าง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวจะชี้ให้ดูเป็นจุดๆไป นี่นะครับ มีอะไรบ้าง เดี๋ยว ชี้ให้ดูทีละจุดนะครับ หนึ่งเริ่มต้นที่เห็นได้ชัดเจนก่อน แปลงหน้านะครับ คันนี้ผมแปลงหน้าเป็นตัวปี 2020 ตัวปัจจุบันล่าสุดที่ขายบนโชว์รูมนะครับ แล้วก็เปลี่ยนกระจังหน้าเป็นของทาโคม่าตัวนอกนะครับ มีไฟสิว 4 จุด ต่อไปจุดเด่นอีกตัวหนึ่ง ชุดช่วงล่างนะครับ ชุดยกของซัน 4x4 ยกปีกนก ความสูง 4 นิ้ว ตัวนี้มีจุดเด่นยังไงล่ะครับ ยกได้โดยไม่ต้อง ตัดคานหน้าคัสซีนะครับ ใช้ปีกนกอย่างเดียวล้วนๆ ต่อไปนะครับ โช้คช่วงล่างนะครับ โช้คเป็นของ Hotbit เป็นโช้คไทยนะครับ ซับแท้งปรับได้ 8 ระดับ วิ่งหนุบ หนึบเนียนมาก ปีกนกของซันนะครับ ปีกนกปรับองศา บวกด้วยสปริง KK1 ส่วนต่อไป ช่วงล่างด้านหลังนะครับ เป็นแหนบของ KK1 เหมือนกันนะครับ เสริมเพิ่มเติมด้วยถุงลมระบบ Air Suspension วิ่ง นุ่มนวลแน่นอนครับ อันต่อมา บันไดอัจฉริยะไฟฟ้าของ e-board นะครับ เมื่อเปิดประตูบันไดจะสไลด์ออกมา ปิดก็กลับเข้าที่ สะดวกสบายนะครับ ส่วนล้อนะครับ เป็นขอบ 22 ยี่ห้อ American Truck บวกด้วยยางแอม AT นะครับ วิ่งเสียงไม่ดังมากหายห่วง ส่วนสเปคล้อเป็นขอบ 22 กว้าง 14 นิ้ว ออฟเซ็ตลบ 76 ถามว่าใส่รีโวทำยากไหมครับ ยากมาก เพราะซุ้มของรีโวล้อหน้าเนี่ยครับ เล็กมากๆ เลี้ยวและติด ส่วนคันนี้ได้ทำการ ตัดซุ้มเจียซุ้มนิดหน่อยนะครับ ช่วงปลายบังโคลน กับกันชนหน้า เรียบร้อยทำกับสภาพเหมือนเดิมๆออกจากโรงงานนะครับ เนียนดูไม่รู้ ส่วนที่เหลือเป็นจุกจิกนิดหน่อยก็คือแม็กไลเนอร์ ตัดขอบเรียบนะครับ ตัวรถจะได้ดูทรงดูบาง ครับ ก็รายละเอียด ตกแต่งมีเท่านี้นะครับ ดูกันไปเรื่อยๆ อันนี้ชื่อนะครับ เพิ่งตั้งชื่อมาอินดี้กาลาด ว่าจะทำในอนาคตนะครับ ครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นอีกแนวทางการแต่ง Toyota Revo แนวอเมริกัน ซึ่งแนวนี้ยังไม่ค่อยมีคนทำสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่ที่เห็นจะเป็น Ford กันครับที่ทำ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากช่องน้องใหม่ช่วยติดตาม Subscribe ด้วยนะครับ คลิปนี้คลิปแรกตะกุกตะกักหน่อยนะครับ เดี๋ยวต่อไปหวังว่าจะมีคลิปดีๆมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูกันอีกนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ